สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสู้ปูทุกคนเด้อครับผม พาพี่ข้าวหนองมาบึงมัน ปลูกได้จักมือเรานี่ ได้ ได้สิบเอ็ดมือครับผม ได้สิบเอ็ดมือแล้วกำลัง กำลังงามครับผมกำลังขึ้นงามเลยนี่ อันนี้ข้างนี้ใส่น้ำยา เฮ็ดน้ำยาเลี้ยงรากแท้ครับผม แค่น้ำมักขี้หมู อู้นไกลๆน้ำมันขึ้นบนก็อันนั้นตัด ตัดปลานี่แหละครับผมปลาที่ผมตัดตัดแล้วว่างันนี่ ตัดแล้วก็เอา มาเสียบเลย ประมาณหกร่องครับผมครึ่งหนึ่งต้องพูนไกลๆผม น้ำมันขึ้นครับผมแต่ว่าแถวนี้ขึ้นแล้วล่ะ นี่ตัดก่อนใส่น้ำยาผม มันบ่พอก็เลยไปตัด ตัดมาเสียบ ก็ตัดต้นแล้วว่างันผมตัดต้นแล้วก็ขนออกมาไว้นี่ แต่บ่หลายครับผมได้ ก็เลยพอปลูกอยู่ดอกครับผม เพราะว่าที่อยู่หุ่นมันก็ประมาณ ประมาณไร่หนึ่งครับผมน่าจะพออยู่ ก็สิรอเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนมัน บางหันก็ตกมาแห้งเติบอยู่แล้วก็ ดินก็ยังแฉะอยู่พี่น้อง รอให้เขา ดินเขามันหมาดจักหน่อยก่อน ตัดออก ส่วนหลายก็สิมีแต่ใบหยิกใบด่างหลายโพดตัดฟันถิ่ม เหลือแต่อันดีๆครับผม ตอนแรกว่าสิเอาอัน ว่าสิเอาพวงเพชรปลูกน้ำกันแท้พุ่น ว่าสิเอานั่นแหละ มาปลูกน้ำ เบิ่งเบิ่งก็ อาจจะปล่อยไปก่อนครับผมปล่อยอีกจักหน่อยก่อน ให้ต้นหัวแก่ก็อีกจักหน่อยก่อนครับผม ก็จะได้มาแต่งใบอีก แต่งใบแล้วรอบหนึ่ง นี่ใบก็ยังหลายอีกขึ้นอีกก็เลยสิมาแต่งอีกครับผม แต่งใบทึ่งขึ้นอีก ให้ได้ต้นยาวๆจักหน่อย ผมก็มีแนวคิดว่าสิมาเอาเอารถใหญ่มาไถครับผมไถร่อง ไถร่องมันในหนองนี่แหละหม่องปูนหม่องง่วง ไถร่องให้น้ำมันไหลมาทางนี้ แล้วก็เอาเครื่องมาสูบน้ำใส่ใส่เข่าแถวนี้ครับผมนี่ มันบ่ค่อยมีหญ้าคือทางฟังพุ่น ฟังพุ่นโอ้ยหญ้าหลายครับ จักต้นหยังต้นหยังเต็ม อันนี้ก็รกรกอยู่เลย ป้าก็กินแกง แต่ว่าก็เริ่มมีเมฆขึ้นมาแน่หรอวะ มีแนวคิดว่าสิเฮ็ดอยู่ ก็ถ้าเบิ่งก่อน ตอนแรกว่าสิกู้มันก่อนครับผมเพราะว่าดินมันเปียก ถ้าถ้าซ้ำมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ก็เน่าเลย เน่าแน่นอนนะครับผมท่านนี่เพราะว่าย่างเบิ่ง ลองไปขนอัน ท่อนพันธุ์ออกมานี่ เป็นเละๆ เป็นดินเละๆดินบุ่มบัวเลยบุญ ย่างบูบับบูบับอยู่ ถ้าซ้ำมาอีกมื้อแรกนี่ก็รถกับเขาบ่ได้อีกแล้วครับพี่น้อง รถไถเขาไปขุดบ่ได้จมเลยล่ะ แถวนี้นะครับสิจมข้างล่างนี่ล่ะ แต่ว่าทางเทิงครับพูนเนินๆนะพุ่นบ่เป็นหยังดอก แปลงแปลงที่ผมตัดอยู่นี่ก็ตอนแรกก็ว่าสิเฮ็ดเป็นนั่น เฮ็ดเป็นป่าทดลอง ทดลองพ่นปุ๋ยหมักอย่างเดียวนะ ทีนี้มันตายหลายโพดพี่น้องตายหลายหลายแล้วก็แล้งนำ ก็เลยบ่เฮ็ดครับผมก็เลยยกเลิก ถามมาลองเบิ่งแปลงนี่ครับผมนี่ หญ้ากำลังขึ้น หญ้าที่ฝนกำลังขึ้นสองใบน้อยๆเต็มเลย ว่าได้ขีดคุ้ม ถ้าได้ขีดคุ้มมันคุ้มเมล็ดนี่ก็สิดีอยู่พี่น้อง กะสิบ่ค่อยมีหญ้าปานใด ว่าป่าหญ้าก็เฮ็ดบ่หลายครับผมเฮ็ดบ่สุด เฮ็ดบ่ฮอดถนนดอกถ้าเฮ็ดฮอดถนนผมก็สิได้อยู่ ประมาณสามไร่ครับผมจากนี้ไป ก็เฮ็ดเอาแค่ครึ่งหนึ่ง ว่าท่อนพันธุ์มันก็บ่หลาย เฮ็ดให้เล่นหัวไปพี่น้อง แต่ว่าสิ ตัดหญ้าแล้วจักหน่อยนี่ ตัดหญ้าให้มาก่อนก็ยังมีอยู่ครับผมนี่ ก็ยังมีใบหยิกใบด่างอยู่แต่ว่าแถวนี้มันห่ม มีแต่ต้นไม้ครับผมแถวนี้ ถ้าพูดก็สิแปลนแหน่บ่ค่อยมีต้นไม้ อืมอยู่นี่ก็ มีต้นไม้มีโพนพร้อม ฟังทางที่ผมว่าเดี๋ยวไปปลูกครับ ถ้าผมบ่ค่อยมีต้นไม้ครับผม น่าสิดีกว่าเรียกว่าเดี๋ยวลงหม่องเก่า ไปไปไปมาๆก็เลยว่าปล่อยก่อนดอกหม้องนี้ มันปลูกซ้ำกันมาสองปีสามปีแล้ว ก็เลยสิเปลี่ยนใหม่ ก็เลยสิย้ายไปพุ่นละครับผม ย้ายไปทางเถียงนาพุ่นละพูน บางโพ้นนี่พุ่นละไกลๆพุ่นละ น้องเต่าก็ย่างหาเห็ดอยู่พี่น้องก็บ่ได้ดอก ย่างเบิ่งเห็ดอยู่ ก็สิย่างหาตึงกันจักหน่อย ได้มาดอกหนึงมาเช้านี่พี่น้องมึง นี่ เห็ดกับไข่งามๆได้อยู่พุ่นล่ะครับพุ่น มองมันปลูกหญ้าพูนล่ะมอง ทางลงมาเถียงนาพุ่นล่ะ ขับรถลงมาก็เห็นดอกหนึงโอ้คืองามแท้เลยเลยว่าย่างหาหมู่กันเนาะ แต่ย่างตั้งแต่พี่ นี่พี่น้อง ผมย่างตั้งแต่ป่านี่แหละ ย่างแต่ป่านี่ออกไปพูดเลย ไปหม่องเก่าหมดละหม่องที่มันเคยได้หลายๆทั้งหมด บ่พอพอดอก <laughs> เลยย่างมาขึ้นย่างมาตัด ตัดต้นมันให้แล้ว ว่าสิหาอีกจักสองสามดอกแน่ก็จะได้พอปนกันดอก พอได้ปิ้งตำปนกินข้าวเที่ยง ใช่มื้อนี้สิกินตำบักแตงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หาเห็ดบ่ได้ เดี๋ยวกิน ตำบักแตงกินข้าวดอก ตอนเที่ยง เดี๋ยวตัดหญ้าให้งัวก่อน ตัดหญ้าให้งัวแล้วก่อน เดี๋ยวสิได้เฮ็ด เอาครับผมพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณหลายๆที่มากดติดตาม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับผม พบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับผม